กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่ะครับมาผมมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ ยี่สิบ ครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ะ เป็นวันอาสาฬหบูชาครับมื้ออื่นกับเขาพรรษานะครับ เอฟ ซี เวียนมาบรรจบอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับมื้อเช้านี้ก็ไปวัดไปว่ากันนะครับไปทำบุญนะครับอ่าไปทำบุญเนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษา นะครับอากะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับได้รับบุญได้รับกุศลอย่าง อ่าทั่วทั่วหน้ากันนะครับอ่าบุญอันใดพรอันใดที่คุณพ่อคุณแม่ได้กระทำลงไป ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งไปทุกทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับอ่า ครับมาในคลิปนี้เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับเป็นเลขชุดดับของพ่อกล้วยนะครับมือนี้ทางแอดวิไลนะครับจะ นำเสนอนะครับ เลขดับของพ่อกล้วยนะครับเป็นดับบนนะครับงวดที่ผ่านมา ดับบนพ่อกล้วยเอาอยู่นะครับ พ่อกล้วยดับมาสามสิบห้าชุดครับงวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าแนวทางชุดบนแตกสาม สาม หก ปรากฏว่าสาม หก ไม่มีนะครับดับอยู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ที่ต้องการเลขดับนะครับมือนี้ทางแอดวิไลนำมาเสนอให้ เอาเป็นดับบนก่อนนะครับดับบนนะครับ อางวดที่ผ่านมาดับล่างบอยู่นะครับ แนวทางชุดล่างแตกสอง หนึ่งนะครับแต่ว่าพ่อกล้วยดับบอยู่ ชุดล่างนะครับ อาอยู่แต่บนนะครับ เอาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจพ่อกล้วยให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่เขียนชุดเลขดับสำหรับผู้มักผู้ชอบ อ่าสำหรับผู้บ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านนะครับสำหรับเลขดับพ่อกล้วยเฮ็ดสูตรมาดับตามสูตรของพ่อกล้วยเองนะครับ อ่าชนเลขเด่นเลขดังเลขความฝันเลขผีให้ผีหน้าบอกแม่นๆนะครับไม่ได้ห้ามซื้อนะครับซื้อได้นะครับพ่อกล้วยก็บอกตลอด นะครับแอดวิไลก็นำเสนอเป็นสื่อกลางให้ถูกใจ เอฟ ซี สู้ขู่สู้คนนะครับจะเอาใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าแอดวิไลเป็นสื่อกลางมีหน้าที่นำเสนอนะครับให้เข้าใจแอดวิไลนำนะครับ อาเตรียมเขียนเลยครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางชุดดับบนของพ่อกล้วย หนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับ ดับบนงวดนี้มีสามสิบสองชุดนะครับงวดที่ผ่านมาสามสิบห้าชุดนะครับงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมมี สามสิบสองชุดอ่ะมาเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ อ่าครับนี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอ่าเอาอยู่นะครับสามสิบห้าชุดก็คือ อ่ามีเฉพาะ ติดสามนะครับแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งนะครับมีสามแปด สามศูนย์ สามสามแค่นั้นนะครับ สามหกไม่มีนะครับเพราะว่าแนวทางแตกสาม สาม หก ถือว่าพ่อกล้วยดับอยู่นะครับสามสิบห้าชุดนะครับอ่านี่คืองวดที่ผ่านมาครับมาเบิ่งงวดใหม่กันนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามแอดวิไลเลยเด้อนะครับทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทาง ชุดดับบนของพ่อกล้วยนะครับอ่าเขียนตามเลย นะครับ อ่าครับเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่า อ่าเริ่มจากเลยนะครับ อ่า เริ่มจาก ศูนย์ ห้า ห้าศูนย์ เขียนตามเลยนะครับ ต่อไปครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ สองสาม
โอ้ย หน่อยเนาะ
สามสอง อาจจะมีเสียงเล็กน้อยแทรกมาแน่เด้อครับตอนนี้แอดวิไลอัดคลิปสดอยู่หน้าบ้านนะครับอาจจะมีเสียงเล็กน้อยแทรกมาแน่ เพราะว่าเด็กน้อยมาเล่นอยู่ศาลากลางบ้านนะครับ ต่อไปครับหกเก้า เก้าหก เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ หก ศูนย์ศูนย์หกครับ หกศูนย์หามาลุ้นกันว่าพ่อกล้วยจะดับอยู่บ่หนึ่งสิงหาคมนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง อ่าเสียงเด็กหน่อยแทรกในเด้อครับขออภัยนะครับ ต่อไปครับ สองสี่ สี่สองครับ ต่อไปครับ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เขียนตามด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับต่อไปครับ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ ต่อไปครับ สี่แปด แปดสี่ครับ ต่อไปครับสามเก้า สามเก้า ต่อไปครับเก้าสาม ต่อไปครับ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ อ่า ต่อไปครับ หนึ่งสาม สามหนึ่ง เขียนตามเลยนะครับต่อไปครับ สี่สาม ต่อไปครับสามสี่ ต่อไปครับ สองห้า ห้าสอง ขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ เพิ่มอีก สองห้าห้าสองนะครับต่อไป ตีเส้นแป๊บเดียวนะครับ ต่อไปครับ สองคู่สุดท้ายนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่ง อ่ะครบแล้วนะครับแอดวิไลเช็คเบิง เช็คเบิงแล้วมีสามสิบสองชุดนะครับสามสิบสองชุด อ่ะเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเช็คเบิงเพื่อความมั่นใจให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิงน้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองครบนะครับสามสิบสองชุด อ่างวดที่ผ่านมาสามสิบห้าชุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือสิบหก กรกฎาคมนะครับ งวดนี้สามสิบสองชุดนะครับ อ้าว แอดวิไลกับผ้าเขียนไปที่เรียบร้อยนะครับตัวเลขแนวทางหวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะเขียนท่านนะครับอ่าเดี๋ยวจะกินเวลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่หลายกว่านี้นะครับ เอาสำหรับเลขดับนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเอาให้คนที่มักเอาให้คนที่ชอบ อ่าสำหรับผู้บ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านนะครับ ทางแอดวิไลทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับ พ่อกล้วยก็บอกอยู่ตลอดนะครับฝากคำมาบอก เอฟ ซี อยู่ตลอดว่า ชนเลขเด่นเลขดัง อ่าเลขความฝัน เลขผีไฮผีหน้าบอก เลขเจ้าป่าเจ้าเขาบอกแม่นๆนะครับซื้อได้นะครับเพราะกล้วยบ่ได้ห้ามซื้อ และที่สำคัญ กองฉลากบ่มีเลขดับนะครับอ่ะคือสิเข้าใจชัดเจนนะครับเอาให้คนที่ชอบนะครับอ่า งวดที่ผ่านมาเอาอยู่นะครับสามสิบห้าชุดไม่มีสามหกนะครับนี่คือดับบนนะครับ เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีดับบน เดี๋ยวต่อไปแอดวิไลจะเอาชุดล่าง นะครับมาฝากมาต่อกัน อ่างวดนี้เอาดับบนไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับเอาจากไล่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับเดี๋ยวจะกินเวลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นานเกินไปเพราะว่า อ่าธรรมดาครับอ่าคลิปเลขดับกว่าจะเขียนเสร็จนะครับเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ผู้แคปหน้าจอว่าเป็นเขียนตามน้ำนะครับให้เข้าใจทางแอดวิไลพร้อมนะครับที่เขียนให้เบิ่งสดๆกัน อ่าเพื่อว่าให้คุณพ่อคุณแม่ได้เขียนตาม อาจากลากันไปครับให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ